แม่จะแอบดูลูกไอ้ส้มมัน ลูกมันออกมากินนมนะ เฮ้ยมันไม่ชัดอ่ะ ไอ้ส้มมันเห็นแน่เลย เนี่ยจริงด้วย
มามอง
ไอ้ส้มมันเห็น
ทำไมมอง
อย่าเพิ่งอุ้ยเนี่ยลูกมัน อุ้ยครบเลย อุ้ยสี่ตัว เดี๋ยวค่อยไปดูแม่อัดอยู่1 2 3 4อุ้ยน่ารักอ่ะ ซูมอีกไม่ได้วะ
1 2 3 4เหรอ
นี่ไงตัวดำที่แม่ชอบตัวนั้นน่ะ มันอยู่ข้างหลัง
ได้แล้ว
ตัวอย่าเพิ่งเปิดประตูไปนะเดี๋ยวมันวิ่งหนี
หนูเปิดประตูไปหน่อยเดียว
ไม่เอา
หนีเลยเหรอ
น่ารักอ่ะ เมื่อไหร่มันจะให้จับไม่รู้ เข้าไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งตัวหรือสามตัวเหรอ
น่ารักอ่ะ
โอ้ทำไมมันมีต้นสองตัว
สี่ตัว
เอ๊ะ
ไม่อยากเห็นตัวที่แม่ชอบอ่ะอุ้ยมันเกาะอะไรอะสายอะไรอ่ะมันกัดเล่น
ตัวเลือดหรือตัวแม่
ตัวลูกหมดเลยมันจะมีลูกสองตัวสีส้มมาคล้ายไอ้ส้มเนี่ยข้างหน้า เป็นสามเหลี่ยมอ่ะไอ้ส้มตัวนั้นเกาะเชือกอะไรอ่ะ
ลูกแมวเหรอ
แม่มันอยู่ตรงนี้ไง เฮ้ยตัวสีส้มน่ารักอ่ะสามสีอ่ะ
ไหน ไหนแม่ตัวสีดำๆ
นี่ ตัวนี้เข้มๆหน่อยตัวนี้นอนอยู่ ไอตัวเนี้ยชื่อลูกพลัม แต่ว่าลูกพับกับลูกพีชอ่ะมันต้องดูหาง
โอ้โห
โอ้ยมันเกาะสายกันใหญ่เลยดูดิ
ลูกค้าลูกพี่ลูกคุณลูกค้า
โอ้โห ลูกพับลูกพีชลูกพุนลูกพลัมลูกพุนไปไหนลูกพุน
ลูกคุณลูกค้า หนูเห็นมันเข้าบ้านมันไปแล้วนะ
ลูกพุนเข้าไปแล้ว
อ่ะ
กัดเชือกกัดอะไรกันใหญ่เลย อ๋อไอ้ส้มมันมาอยู่ตรงนี้ไง
โหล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  แม่เนี่ยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
น่ารักอ่ะลูกพุนไปไหนอ่ะ
ลูกคุณเข้าบ้านไปแล้ว เนี่ยมันเดิน
ดูมือเล็บมันติดอ่ะติดเชือกอ่ะ เออ โอ๊ยขาติด ล้มเลยอ่ะ นี่ไงลูกพุนออกมาแล้ว ตุ่นมันเริ่มทยอยเข้าแล้วมันกลัว
โอ้โห เหลือกี่ตัวโอ้โห อีกสองตัวที่ติด
เข้าไปแล้วเหลืออยู่สองตัวติดเล็บมันติดมั้ง
โอ้โหเราไม่จับได้ไหมเนี่ย
ไหนตุ่นลองค่อยๆย่องย่องไปดิว่ามันจะทำยังไง เปิดประตูแล้วค่อยๆย่องนะ ออกไปยังน้องตุ่น เอ้ยมันเห็นตุ่นแล้วอะโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยไอ้มิงไอ้มิงไอ้มิง
อันนี้ มิงไม่เป็นไรมิงไม่เป็นไร
ไม่ไร
ตัวนี้ชื่อลูกอะไรครับ
ลูกพีช
ลูกพีชประมาณ เดือนกว่าๆเนาะ
เรื่องกว่า
อยู่ดีส้มหยุดเอามาให้เฉยเลย
เฮ้ยพี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ต มันก็เจ็บ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสลับกันไม่แย่ง ลูกแมวเดือนกว่าๆโอ้ไม่ขู่ด้วยอ่ะ
มันไม่ขู่นี่เป็นผู้ชาย
ตัวผู้
เอามานี่เดี๋ยวให้ดูไข่ชัดเจนเลยนะครับนี่
เหมือนตอนเด็กที่แม่เคยถ่ายไว้อ่ะ
ผู้ชาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย บินและบินและบินและ
ให้พี่โน้ตมั่งให้พี่โน้ตไอ้น้องตุ่นจับถือมั่งลูก ทำไมเขาไม่ขู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวจะไปดู Attack on Titan ต่อแล้ว
ลูกพีช
น้องให้มันขึ้นไลน์นะ
เอ้ยโน้ตโน้ตโน้ตอย่าเบาๆ
อุ้ยน่ารักน่าติอะไรเนี่ย
ตายังไม่เปลี่ยนสีตอนนี้ตาเป็นสีฟ้าแต่แม่ว่าตาน่าจะสีส้มเอ้ยสีเหลือง ตาสีเหลือง
ไปลูกไป เอ้ยมันจิก
กลัวมันกลัว ตัวอื่นยังไม่กล้าเนาะตัวอื่นยังไม่กล้าออกมา
เอาแต่ผู้ชาย
เจ็บป่ะโน้ต
เจ็บมาดีโดนจิกเข้า
อดทนเล็บมันไม่ได้แหลมมาก เอาออก น่ารักเอาไปคืนแม่ปะไปคืนส้มหยุดได้แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งเอาใส่ในกล่อง
เขาหาลูกเขาแล้ว มาเร็วลูกเอามาเร็วมา
มีตัวสีดำกับจ้มขาว
ส้มตัวนี้ไม่รู้ว่าลูกพับหรือลูกพีชนั่งอยู่นะ
น่าจะลูกพีชมั้ง
ตัวเมื่อกี้เหรอที่เราจับมา
ตัวนี้มั้งลูกพีช เนี่ยแหละมั้งลูกพีช
มาเร็วอาหารนะ อาหารมาเร็วนี่อาหารนะ
เอาแล้วตัวสีดำตั้งชื่อว่าอะไร
ลูกพุนกับลูกพลัม
อ๋อ ลูกพุนมานี่มั้ง
ลูกพับลูกพีชลูกพุนลูกพลัมมาเร็ว
พัมเอาลูกพัมหนีอ่ะเข้าบ้านเลยอ่ะ
เออหนีไปแล้วเดี๋ยวตัวเนี้ย
เหลือรูปอะไรนะ
ตัวนี้คือตัว
รูปพีชหรือรูป
ไม่รู้อ่ะมันข้างหน้ามันเหมือนกันอ่ะ
เหมือนกับรูปอะไร
มาเร็วๆ
เหมือนกับรูปพีชอ่ะ
ตุนยาเขากลัวเขากลัว
ตัวนึงไปอยู่ข้างหลังจุดแล้วเนี่ย
กลัวจัดอ่ะ มา เอาเปล่า มาเด้อ ไม่หนีสิหนีทำไมอ่ะโอ้อาหารหมดเลยอ่ะ ตุนดูดิเมื่อกี้แม่เอาอาหารมาวางอาหารหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเอาอาหารเปียกให้เขาอ่ะ เนี่ยเอาบ้าเร็ว เนี่ย มา นี่แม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 ่ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ชื่อลูกพลัม อ๋อลูกพลัมกินอาหาร เก่งมาก ส้มไปแย่งลูกกิน ตุนมาดูลูกพลัมแล้ว ลูกพลัมกินอาหารใหญ่เลย
ฮะ
ลูกพลัมตัวนี้ลูกพลัม สามสีตัวนี้ตัวเมีย นี่มันหิวเลยเหรอมะ เนี่ยแสดงว่าไอ้ส้มอ่ะมันคงรู้ว่านมมันใกล้จะหมดอ่ะ แล้วลูกมันหิวมั้งมันก็เลยว่าเอามาให้คนดีกว่า
เอาแมวมาให้คนเลี้ยงเหรอ
กลัวนะแมวให้คนเลี้ยง เพราะว่าคนอ่ะจะให้อาหารแมว
ตอนนี้นานินไม่อยู่เอ้ยกูใคร กูใหญ่ งอ เอแม่
มันยังไม่กล้าออกมา
งออะไรเนี่ย แม่คืออะไร เอาเหรอ ขอที่พี่กับยายได้ไหม
มาเร็วมาเร็วออกมาเร็วนี่อาหารเปียกนี่ นี่อาหารเปียกกินง่ายๆหน่อยอ่ะ นี่ ให้ลูกกิน
เอาชั้นนึงดิ
จะได้ไม่หิว เอามาเร็ว แล้วหายไปไหนหมดนะ
แต่ว่าอยู่ที่เจ็ดมันดันมาอีก ตรง
ออกมาอีกแล้ว อีกสามตัวไปไหนอะ
ไออันตอนเด็กๆน่าจะ น่ารักน่ารักเบลเบล
ตุ่นออกมาแล้วตุ่น มันเริ่มทยอยออกมาแล้ว
เนี่ย ไม่ใช่
ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยมั้งอะ นี่ไงลูกพับเนี่ย มาขอดูลายชัดๆหน่อยเร็วเอามาเร็ว เร็ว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  ตัวนี้หางกุดเหรอ แมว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  ยุงเต็มเลยเนาะ อยู่กันยังไงวะเนี่ยยุงเยอะขนาดเนี้ย มาเร็วแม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 ว นี่ไงตัวนี้สวย ลูกพล เนี่ยตัวนี้สวย นี่ทำไมตัวนี้ขนเป็นอย่างนี้ฮะ ขนฟูตั้งแต่เด็กเลยอะ เนี่ยแหละตัวนี้หางขอด ลูกพับ ตัวนี้ลายข้างหน้าอย่างน่ารักอะ ครบ3ตัว เก่งมากส้มหยุดไปพาลูกมา ดีไม่ตายตัวเนี้ย ลูกพลัมตัวสุดท้ายเนี่ยดีไม่ตายเนี่ยตัวเนี้ยหน้าสลอนเนี่ย เหลืออยู่3ตัวตายไปตัวหนึ่ง เก่งมากเลียเลียเลียไป เลียไปไม่ต้องมองเลยตะหล่อนจ่อน ให้มาตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่มา วิ่งอะแต่วิ่งหนีวิ่งหนีเนี่ย พี่เขามากัน2ตัวแล้วเนี่ย กินนมใหญ่เลย เจ้าเจ้าเจ้าคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ ขอกินบ้างพี่
มันไม่เอาดีกว่ามันต้องเยอะๆนี่ พังหมดเลย
หางฟูเลยเล่นกัน2ตัว เอาไม่เล่นแล้ววะ เล่นสิโอ้ no no โอ้ no จะกระโดดขึ้นไม่ได้
อะไรเนี่ย
แมวมาเล่นกันเมื่อกี้ พอเอากล้องมาถ่ายก็ไม่เล่นเลย ดื้อ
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 เด็กดื้อ เด็กดื้อ
เล่นกันอยู่2ตัวหน่อยตัวนู้นไม่เล่น แอบอยู่ตัวเดียวนะ อ่ะเล่นแล้วกระโดดกระโดดไปเมื่อกี้ อ่ะน่าน่าเล่นมือเล่นมือ
ป้าป๊อกอะ
อุ้ย มันทำอะไรพี่โรน่ามันกระโดดกัดเหรอ
ไม่ใช่มันแอะอย่างนั้น
ขู่เหรอ
ดูดิ
อ๋อ no no no
เฮ้ยเล่นใหญ่เลย
เอออันนี้จะเล่นหน่อยขนนก เอาไอ้ตัวนู้นนี่ตัวนู้นขี้กลัวไม่ยอมเล่น เล่นไหมเล่นไหมอ๋อ no no จะเล่นจะเล่น อ๋อ no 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 มือรัว
เฮ้ย รู้ว่ากระโดดเลยดูดิหมุนแปะมือ แปะมีแปะมีแปะมี
โอ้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 ไอ้ส้มไอ้ส้ม กัดแล้ว
อุ้ย
no no กระโดดกระโดดกันอ๋อ no no ดูดิ เล่นกันอยู่2ตัว
เล่นกันอยู่สองตัวไอ้ตัวนี้ไม่เล่นนะเอ้ย
โอ้กระโดดเกาะกันหมดเลย
กระโดดเกาะกันหนึ่ง ตัวรอดตัวรอด
โอ้ มันกระโดดกันสูงเออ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  เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
มันกระต่ายเหรอ
กระต่ายกระโดดกระโดด โอ้โนกิ้งกิ้ง กิ้งกัดกันเลยเว้ยเออเอออะไรเว้ยเฮ้ยิ
มาสิมาสิมาส โอ้เราตัง นี่จิมาโนโล ไอตัวนี้ไม่ค่อยเล่นเลย
เออไม่เล่นอยู่ตัวเดียวไม่รู้เป็นไร เออ
เป็นไรอ่ะ
โอ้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 กรงพัง
เฮ้ยไปโดนเพื่อนเขา
กรงพังแล้ว
คนมาถ่ายอยู่นี่ ลืมไปเลย
ใช้กระบะทรายเป็นแล้ว
ใช่ตัวนี้ที่ก่อนตัวนี้ที่ก่อนดิ
เมื่อกี้ลูกพับฉี่ไปแล้ว
รูปครับแล้วตัวนี้รูปแหละอันนี้รูป
เละเทะเลย
ใช่
แหละ
ลูกพูนกำลังฉี่อยู่
ที่ฉันที่อยู่
จิ้งจองอยู่
ฉันจันอยู่แต่